สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ จะพามาดู เห็ดหลังสวน ออกทุกปีจ้ะ บางปีก็สีเขียว บางปีก็สีนี่จ้ะ เขาออกไม่เหมือนกันจ้ะ หมูบอกว่าเห็ดไข่มุก มันจะเป็นสีชมพู ตีนมันเป็นสีชมพู นี่แบบเนี้ย คือเห็ดไข่มุก ใช่ไหม มันไม่ชมพูอ่ะ เดี๋ยวขามาดูก่อน นี่เห็นไหม ขาลักษณะอย่างนี้ มีคนบอกเห็ดไข่มุก แอดมินโมก็บอกเห็ดไข่มุกจ้ะ จะถามว่ากล้ากินไหม ไม่กล้าหรอกจ้ะ เห็ดชนิดนี้เนาะ กลัวจ้ะ กลัว กลัวมากเลยเห็ดชนิดนี้จ้ะ ถ้าใครไม่ชำนาญ ห้ามเด็ดขาดจ้ะ ห้ามเด็ดขาดเลยจ้ะ ออกหลายหลายจ้ะกันนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหม่องหนึ่งจ้ะ มาดูอีกทางหนึ่งจ้ะ อันนี้มองไม่เห็นขา ขึ้นมา นี่จ้ะ ขาเป็นยังไง ออกหลายกันจ้ะ นี่จ้ะ ทางนี้ก็มี ออกหลายทุกปีจ้ะ แต่ไม่ ไม่อยากเสี่ยงดวงจ้ะ ชีวิตยังอีกยาวไกล นี่จ้ะ อย่างหลาย เขาออกสีเขียวก็มีจ้ะ ออกทุกปีจ้ะ เห็ดตรงนี้นะ นี่ นี่จ้ะ เห็ดนี่ ออกหลายกัน แฟนไม่ให้แตะไม่ให้กินเลยจ้ะ แกจะกลัวมาก เห็ดชนิดนี้ ขาก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน แบบนี้ ลักษณะขาเขา นี่จ้ะ เห็ดปราบเซียนนะจ๊ะ เห็ดปราบเซียน มีคนตายกันแล้วจ้ะ ก็ไม่อยากแตะต้อง ไม่อยากจับเลยจ้ะ จะเอาดอกตูมให้ดู เย้ย เอ้ย นี่ ดอกตูมเป็นยังไง หัวหักไปละ <laughs> เหม็นอืดอยู่เลยจ้ะ ออกทุกปีจ้ะ เห็ดอันนี้ ถ้าเขาไม่ตัดต้นไม้นะ ออกเป็นแบบสวยมาก คลิปนี้ก็ขอลากันก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย